ยังอยากใหญ่ยังอยากใหญ่ป้าดพี่น้องหาเท่าไหร่100 105 106ได้บ่160ปื้ยพี่น้อง เวียดเพิ่นคือบ่เอานี่ ป้าดบ่ได้ราคากัน <laughs> เฮาอยากได้เท่าไหร่ห้อยตี อยากได้8อุ้ยพี่น้องบ่ธรรมดาเบิ่งควายตัวนี้พี่น้องควายหล่อสุดยอดเลยอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องอ่องข้อสุดยอดบักพร้าวสุดยอดสูงพี่น้อง สุดยอดเลยโตปลาคอข้อปลาเข็งเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันเบิ่งวงเขาอานาเขาเพิ่นพี่น้องนาเขากว้างเขาคันซ้อนตัวนี้พี่น้องเป็นงัวว่าควายเขาคันซ้อนอยากได้8เนาะ80,000เพิ่นอยากได้พี่น้องอุ้ยเพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่อีหลีพุ่นอ่ะเบิ่งพี่น้องใหญ่แห้งพุ่นอ่ะเบิ่งต้นโตเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะ พุ่นอ่ะโอ้ยเวียด ใหญ่มากพี่น้องใหญ่มากพี่น้องตัวนี้ ใหญ่เบิ่งท้ายเพิ่นป๊าดพี่น้องเนาะ 80,000เป็นพอขอกพอขายพอพัน ยักษ์ใหญ่พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยหอยตีเพิ่นเอามาโชว์สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดพ่อพันธุ์ใหญ่ยักษ์ ยาวต้นโตเพิ่นปื้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งราคาพี่น้องอ่ะ 80,000 เพิ่นเปิดไว้หอยตีเพิ่นเปิดไว้งามแฮงอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยตี สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งงูควายเหลือเท่านี้แหละเพิ่นว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง ควายขายดีพี่น้องเนาะเป็นควายขายดีเหลือเท่านี้เพิ่นว่าเวียดเบิดเอาเวียดเอาไปเบิดล่ะพี่น้องเนาะมาเหลือจังไดมาเบิ่งพี่น้องเนาะราคาควายมื้อนี้สิเป็นจังไดมาคอยชมบ้านสว่างชาแนลเฮาสิพาพี่พาน้องมารับชมนี่เพิ่นกำลังต่อรองควายงามกันอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ยควายงามเพิ่นว่าเนาะโอ้ยมา
ซ้ำนี่ซื้ออีหลีเด้
พี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องเนาะ
มาเอาเงินเลย25 25,000นี่ บ่เบิ่งฮอดควย
จัดให้ไป
จัดให้เลย25,000
เอาเฮ็ดใบมาลูกพี่
ไปเฮ็ดใบมา
เฮ็ดใบมารถ กำไรรถ3,000น่ะ
เพิ่นกำลังสิต่อกันตัวบ่เห็น <laughs> ตัวเห็นเท่าไหร่ตัวเห็นนี่ ตัวเห็นนี่เท่าไหร่ อยู่บ้านใดลูกควายอยู่บ้านใด
เงินอยู่บ้านไหน ฮะ เงินอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่นี่ บ่เราอยู่หมู่ไหนพ่อใหญ่นี่หมู่ที่6บ่
โอ้ควายอยู่นา
หมู่ที่6กันว่า ฮะ
โอ้หลังมันเจิด
หน้าเราอยู่บ้านไหน
หลังบ่ตรง
หน้าเราอยู่บ้านไหน
<laughs>
ผมก็ว่าขายบ่ควายนี่
ขายเศร้า
เจ้าบ่ขายป่า
เออ
ให้ถามเนี่ยเอา
มันงามบ่ลูก โอ้มันงามควายงามเพิ่น ตัวเฮาถืออยู่จักบาทนี่ อู้ใหญ่ตัวนี้จักบาทเฮาเปิดไว้
35,000
35อุ้ยควายงามสายใดหือ ฮู้สายเพิ่นบ่ ใหญ่พี่น้องลูกเก่าเจริญพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันเบิ้งขาเพิ่นพี่น้องแข้งขาใหญ่ใหญ่เปิดชิปกับบักรอๆนี่หน่อยพี่น้องสูงอยู่ประมาณ136 137ได้เลยพี่น้องเนาะงามดีพี่น้องพูดอ่ะโอเค35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นพอขอกพอขายพอพันได้เลยพี่น้องเป็นพอขอกพอขายพอพันหน้าตาดีๆหน้าตารอๆพูดอ่ะรอแห้งพี่น้องเนาะพูดอ่ะ สุดยอดเลยพูดอ่ะเบิ้งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องเนาะงามอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องนี่ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นงาม ถ่ายตันจื้อลือเลยพี่น้อง25 35เพิ่นเปิดไว้อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
080 ครับ
080
701
701
3324
3324อนาคตพอพันเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะ35เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องมีเผือกหนึ่ง อ่ะแม่ลูกหนึ่ง ขออนุญาตสะดวกบ่น้องครับผมสะดวกบ่ขออนุญาตเปิดคลิปเปิดราคาว่าสะดวกบ่ครับผมอ่ะบ่เป็นหยัง เผือกมีเผือกมีดำอ่ะมาเบิ่งอีกตัวงามทางหนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกมือหันนี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมาเบิ่งอนาคตพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะของหอยบ่นี่ ของหอยบ่นี่เปิดจังไดตัวนี้ เปิดจังไดครับเปิดจังได37เพิ่นเปิดไว้ สายใดฮึ ฮู้พอเพิ่นบ่ เพชรเจริญลูกเพชรเจริญยาวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้องเป็นสายพัฒนาแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องยาวอีหลีพี่น้องเป็นพ่อคอกพ่อค่ายเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้สบายเลยพี่น้องอันนี้สูงอยู่ประมาณเกือบ140เลยพี่น้องเกือบ140บวกลบเลยพี่น้องเนาะ140บวกเนาะ140บวกลบยาวเลยพี่น้องยาวอาลาดเลย35 30 37เนาะ37เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องให้ต่อรองหน้าตาโตโตเบิ่งท้ายเพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น เบิ่งคักคุณท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะท้ายเพิ่นงามท้ายบักนาวตัดพี่น้องเนาะท้ายบักนาวตัดงาม37เพิ่นเปิดไว้สูง140บวกลบอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น089เท่าไหร่ก็057 53 62มาจาก ศิลาราชศรีสะเกษควายงามพี่น้องงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเนาะสายดังพร้อมพี่น้องสายดังพร้อมเพราะฉะนั้น ผู้ใดสนใจอยากไปเป็นพอคอกพอขายพอพันตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเนาะต่อรองเอา37เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมอ่ะ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขาย ควายตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร พอพันบักใหญ่นี่ผู้เจ้าเพิ่นเปิดไว้แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดแล้วตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เฮาจักบาทก็คือ59เนาะ59พอพันใดคือกันพี่น้องเนาะพอคุ้มฝูงใดคือกันสูงนี่เกือบ150บวกลบเลยพี่น้องหน้าตาตนโตเพิ่นวงเขาเบิ่งหน้าเขาเพิ่นกว้างเลยพี่น้องหน้าเขากว้างนี่โตประคอข้อประเข็งของแท้พี่น้องเนาะเอาไปเป็นพอคุ้มฝูง59เพิ่นเปิดไว้ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
084
084
675
675
4025
4025เบื้องหน้าตาเพิ่นพี่น้องเนาะรอค่ะ59ต่อรองเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผมเป็นควายใหญ่พี่น้องเป็นบักผูใหญ่เพิ่น อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเมื่อเช้าว่าท่านใดเบอร์โทรหอยนันได้เพิ่นเช้านี่ เบิ่งราคาควายเพิ่นบ่ทันฮู้ละบ่ทัน ได้เบอร์โทรเพิ่นนี่ทีมงานเพิ่นพี่น้องเหลืออยู่7ตัวหอยนั้นเหลืออยู่7ตัวเมื่อเช้าเหลืออยู่10กว่าตัว อ่ะเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรอง ควายสิเบิดตลาดแล้วเขามาต่อรองพี่น้องเนาะเขาเสียเอาเบิดที่พี่น้องนั่นตัวนั้นก็เพิ่งขาย ขายดีขายกันดีพี่น้องเนาะเป็นควายขายดีครับ ขายกันดีขายกันดีมื้อนี้ขายกันดี ควายขายดีสิเบิดแล้วพี่น้องเนาะเอาไปมาแล้วสิเบิดแล้วพี่น้องเนาะ มาทักทายหอยนั้น มาทักทายหอยนั้นอีกมื้อเช้าบ่ได้เบอร์โทร <laughs> เหลืออยู่7เนาะบาทนี้เนาะ
โอ้ยังอยู่นอนกับแม่น
โอ้พุ่นซุ่มนั่นก็แม่น
เขาจูงอยู่พุ่นกับแม่น
โอ้จูงอยู่กับแม่นโอ้เหลืออยู่10กว่าตัวเอาแต่พอพวกหอยนั่นถือไว้เนาะ เมื่อเช้านี่ทบทวนแม่สาวน้อยตัวใดขายไปแล้วบ่แม่สาวน้อยงาม
สาวหน่อย
10เท่าใดก็เมื่อเช้านี่
ฮะ แม่นเขาจอมเขาจะ500ไอ้เขาว่า4,000น่ะ มันมาให้แก้มื้อพันเดียวพันเดียวมันขายบ่ได้ เขาจะกำไร500อันได้เอาก็เอา300ไป
เออ
2,300ไป แล้ว
<laughs>
มันยากเลยใช่เหรอ
อืม
ว่า13,000 14,000นี่เป็นลงมากันแล้วเป็นบ้าบ่เอาเป็นว่าลงมาปัญหาเดียวมันลงมาปัญหาคนไทยต่อมันถึงบ่ลงมันจะว่า
<laughs>
ลงสอนไทยได้
เอออ่ะหอยนั่นกำลังขายควายพี่น้องเนาะ หอยนั่นกำลังต่อรองกำลังถือต่อรองอยู่เบิ่งพี่น้องเนาะ <laughs>
เอามาขายผมผู้เฒ่าผู้ช่วยแล้ว เขาก็ให้แค่นี้
นี่แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกเขามีนะให้จะได้
เบิ่งบรรยากาศการต่อรองเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง
ว่า3,000 4,000
ควายเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะควายเหลือบ่หลาย ควายเหลือบ่หลายแล้วมีประมาณนี้พี่น้องเนาะมีประมาณนี้
ยาวสาวประทัดหลังยันแบนครับ
เพิ่นกำลังพิจารณาเพิ่นกำลังพิจารณา อ้าว <laughs> เพิ่นกำลังพิจารณาให้เพิ่นพิจารณา ซะก่อน ฮู้ราคานำเพิ่นบ่ตัวใดตัวนี้เท่าใดจักพัน
บ่จาก 3 4นั้นของเสียนั้น้
โอ ของเสียนานเพิ่นจูงไว้เนาะบ่ทันฮู้ราคา แต่ว่ามื้อเช้าถามเพิ่นแล้วผมก็ลืมถามเพิ่นเบิดซุตัวแล้วเดะนี่แต่ว่าก็ลืมราคานำเพิ่นของห้อยนั่นเพิ่นหลายโต เพิ่นหลายโตได้ขายหลายโตอยู่บ่เพิ่นได้ขายหลายโตบ่
3 ตัว4 ตัวละ
โอ้3โต4โตบ่ได้ขายหลายมื้อนี้3โต4โตเพิ่นได้ขาย3โต4โตเพิ่นว่าเนาะ
3,000เป็นตัวพี่ตัวคุณ
<laughs> เวียดมาอีกแล้วเวียดมาเพิ่นอีกแล้ว
อยาก77
เป็นแม่สาวน้อยบ่นี่ เป็นแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เพิ่นกำลังเบิ่ง ควายน้อยหลายควายน้อยของหอยนันนี่หลายโตพี่น้องเนาะ <laughs> เหลืออยู่77เหลืออยู่77 7,700เป็นแม่สาวบ่คือนี่แม่สาวน้อยโอ้7,700เหลืออยู่7,700ของหอยนัน เพิ่นกำลังต่อรองกันควายน้อยของหอยนันควายน้อยหลายพี่น้องเนาะควายน้อยควายเลี้ยง เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะผมเปิดคลิปเปิดราคาบันไดเพิ่นต่อรองกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นต่อรองกันอยู่ขอให้เพิ่นต่อรองกันอยู่เมื่อเช้าบ่ทันได้เบอร์โทรเพิ่นคือผมก็เลยวนมาหาเพิ่นมาแล้วบ่ผู้ใหญ่บ้าน โอ้มาแล้วขายเบิดแล้วโอ้ยโชคดีผู้ใหญ่บ้านอ้าวดีใจนำดีใจนำผู้ใหญ่บ้านหยุดจากหนองสวงอ่ะ เบิ่งพี่น้องอ้าวเพิ่นได้กันแล้วตอนนี้เพิ่นกำลังได้กัน <laughs> อ่ะ ให้เพิ่นได้ขายเดี๋ยวจะสิกลับมาเพิ่นใหม่เด้อให้เพิ่นขายให้เพิ่นซะก่อน ไปผมเห็น ควาย ผู้น้อยงามๆตัวหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นแม่ลูกโอ้เพิ่นได้ขายกันแล้วตัวนี้เพิ่นได้ขายกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายกันแล้วนะ มาเบิ่งควายงามทั้ง มานแล้วบ่ครับ
ว่านเห็นอยู่ทุกคน
โอ้บ่แม่นบ่แม่นผมบ่ได้ไป <laughs> อันบันอันนั้นบ่บันสมปอยน้อยนั่นบ่โอ้บ่ได้ไปเป็นจังไดควายหลายบ่ทางพุ่น
ขอโทษขอโทษทัก
ควายหลายบ่
กล้วยบ่มีครับมีแต่งัว
โอ้งัวเนาะสมปอยน้อยมื้อวานนี่วันจันทร์แม่นตลาดนัดสมปอยน้อยเพิ่นควายหลายงัวหลายเนาะ งัวหลายอยู่เนาะโอเคอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เมื่อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลฝากในเด้อ
ครับ
<laughs> น่าจะเห็นโชคดีมั้งโชคดี YouTube มั้งเพิ่นอยู่ทางพุ่นเพิ่นทายถ้ำสมปอยน้อยผมก็เคยไปเด้
เบิ่งตลอดนี่
บ่ผมก็เคยไปสมปอยน้อยก็เคยไปอยู่
ครับตลาดบรรหันผมก็เบิ่ง
โอ้บ่ครับโอ้บันหัน บันหันผมก็ไปอ่ะมันหมานเด้อครับเด้อมันหมานครับผม
ซื้อเพิ่นอะไรนี่
โอ้นี่บ่ซื้อไปเท่าไหร่นี่
24
โอ้ซื้อสองแม่ลูกบ่
ครับ
โอ้แม่ลูก24เพิ่นซื้อไปเลี้ยงบ่ครับโอ้ซื้อไปเลี้ยงลูกแม่บ่นั่น โอ้ลูกเถิก24เพิ่นซื้อไปแล้วพี่น้องเพิ่นซื้อไปแล้ว24,000โอ้ ไว้หน่อยเพิ่น24,000เพิ่นซื้อไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคำคุณครับผมให้คำคุณโอเคโอเค มาทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางโอ้มาเห็น ควายใหญ่ห้อยตีบ่พี่น้องควายใหญ่ทางพี่น้องเนาะ ควายใหญ่ทางพี่ ปาดยักษ์ใหญ่ห้อยตี สวัสดีครับ ห้อยตีได้ขายแล้วบ่ยังยักษ์ใหญ่ยังยักษ์ใหญ่ปาดพี่น้องหาเท่าใด100 105 106ได้บ่160ปื้ยพี่น้อง เวียดเพิ่นคือบ่เอานี่ ปาดบ่ได้ราคากัน <laughs> เฮาอยากได้เท่าใดห้อยตี อยากได้8อุ้ยพี่น้องบ่ธรรมดาเบิ่งควายตัวนี้พี่น้องควายหล่อสุดยอดเลยอัตลักษณ์สุดยอดเลยพี่น้องอ่องข้อสุดยอดบักพร้าวสุดยอดสูงพี่น้อง สุดยอดเลยโตประคอข้อปลาเข็งเอาไปเป็นพอขอบพอขายพอพันเบิ่งวงเขาอานาเขาเพิ่นพี่น้องนาเขากว้างเขาคันซ้อนตัวนี้พี่น้องเป็นงัวว่าควายเขาคันซ้อนอยากได้8เนาะ80,000เพิ่นอยากได้พี่น้องอุ้ยเพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้องใหญ่อีหลีพุ่นอ่ะเบิ่งพี่น้องใหญ่แห้งพุ่นอ่ะเบิ่งต้นโตเพิ่นเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะ พุ่นอ่ะโอ้ยเวียด ใหญ่มากพี่น้องใหญ่มากพี่น้องตัวนี้ ใหญ่เบิ่งท้ายเพิ่นปาดพี่น้องเนาะ 80,000เป็นพอขอกพอขายพอพัน ยักษ์ใหญ่พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยหอยตีเพิ่นเอามาโชว์สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดพ่อพันธุ์ใหญ่ยักษ์ ยาวต้นโตเพิ่นปื้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งข้างๆพี่น้องอ่ะ 80,000 เพิ่นเปิดไว้หอยตีเพิ่นเปิดไว้งามแฮงอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยตี097เท่าไหร่ก่อน025 42โอ้1246ห้อยตีจากอำนาจเจริญได้พอพันบักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้อง 80,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 80,000 บาทเพิ่นเปิดไว้ใหญ่แห้งพี่น้องเนาะงามใหญ่ยาวงามต้นโตเพิ่นโตประคอข้อไปเฉียงอีหลีพี่น้องเป็นพอขอกพอขายพอพันใหญ่ เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันได้สบายพูดเอาเบิ้งบักพร้าวเพิ่นอีกเทื่อนึงเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะ 80,000 ทบทวนเบอร์โทรให้ตี097 025 1246เด้อพี่น้องหอยตีจากอำนาจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดมันมาเด้อหอยตีขอบคุณหลายๆครับผมบักใหญ่ใหญ่ก็พอดีๆพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่าง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำปิดคลิปเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งควายงาม สวัสดีครับ
ไปเข้าไปข่าวเพื่อนดิ